ประสานเสียงออกมาอีกหลายท่านเลยนะคะ ท่านต่อไปเป็นอดีตกกตคุณสมชัยศรีสุทธิยากรค่ะโพสต์แบบสแกนรายจังหวัดเลยนะ แล้วก็ตั้งข้อสังเกตด้วยว่า การที่คุณทักษิณเนี่ยเลือกตั้งปุ๊บไปมาเลเซียปั๊บเนี่ยเขินหรือเปล่าหลบหน้าหนีไปมาเลเซียหรือเปล่านะคะ
อืม
กลัวจะต้องตอบคำถามในพื้นที่ที่ตัวเองเนี่ยอุตส่าห์ลงพื้นที่ขึ้นเวทีปราศัย แต่กลับกลายเป็นว่าพ่ายแพ้หรือเปล่านะคะ มาดูค่ะในเพจปั่นไปไหนสมชัยศรีสุทธิยากรนะคะ ได้มีการโพสต์ Facebook ค่ะ พูดเรื่องนี้ก็ตั้งชื่อหัวข้อมาเลย ทักษิณสิ้นมนต์ขลัง ไปตรวจสอบผลการเลือกตั้งในจังหวัดที่คุณทักษิณลงพื้นที่ อันนี้เอาที่ลงพื้นที่นะคะ มีเชียงรายแพ้ให้กับตระกูลวันชัยธนวงศ์เชียงใหม่ชนะแบบฉิวเฉียด ลำปางชนะด้วยเครดิตของตระกูลโล่สุนทร ลำพูนแพ้ค่ะ ไปแพ้ให้กับสีส้มด้วยนะคะ ก็คือตระกูลวงวัน แล้วก็นครพนมชนะตระกูลโพสุ บึงกาฬแพ้ตระกูลทองศรี หนองคายล้มแชมป์เก่าได้ มหาสารคามชนะนะคะ ก็ไปให้เครดิตตระกูลฉลัดจรัสเสถียร คุณส่วนศรีสะเกษเนี่ยทางด้านคุณสมชัยมองว่าแพ้ก็คือแพ้ไล่หนูตีงูเห่าตั้งใจจะไปไล่เขา แต่กลับพ่ายแพ้ให้กับตระกูลไตรสรณกุลซะเอง ส่วนมุกดาหารค่ะ แพ้มีกำหนดจะไปแต่ไม่ได้ไป สรุป สิบ แพ้ ห้า นะคะ ในจังหวัดที่ชนะก็ถือว่าสำเร็จก็คือนครพนมกับหนองคาย ส่วนที่เหลือเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบารมีนักการเมืองในพื้นที่ ก็คือไปให้เครดิตกับบ้านใหญ่อย่างจรัสเสถียรแล้วก็โล่สุนทร ส่วนเชียงใหม่ค่ะ แม้จะชนะแต่ส้มเนี่ยเขาไล่จี้ตามหลัก สามแสน ชนะ สองหมื่น อันนี้ตามตัวเลข อาจารย์สมชัยมองอย่างนี้ไม่ถือว่าสำเร็จ ส่วนที่แพ้ยับเยินเนี่ยก็คือศรีสะเกษอุตส่าห์จะไปไล่หนูตีงูเห่าก็ยังแพ้ขาดเลย ที่เชียงรายขึ้นปราศัยตั้งหลายเวทีก็ยังแพ้นะคะ ส่วนที่ลำพูนก็แพ้ให้กับสีส้มด้วย ส่วนบึงกาฬแพ้ให้กับคุณนายของคุณทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย สรุปอบจคราวนี้บ้านใหญ่ชนะพรรคใหญ่ ส่วนคุณทักษิณก็หลบหน้าไปมาเลเซียแล้ว ส่วนอีกคนนึงค่ะที่ออกมาพูดเหมือนกันก็คือคุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์มีการมาพูดคุยกันในศึกชิงอบจมหามหาสงครามสามก๊กของ พี พี ที วี นะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยได้มีการสรุปปรากฏการณ์การเลือกตั้งนายกอบจด้วยนะ คุณเทพไทยบอกว่านี่ไงคุณทักษิณสิ้นมนต์ขลังแล้วจริงๆ ความนิยมก็ลดลงไปแล้ว ไม่สามารถสร้างกระแสทักษิณ fever เรียกความนิยมของคนเสื้อแดงเก่าหรือคนคนรักเพื่อไทยได้เหมือนก่อน คนเสื้อแดงที่ยังไปอยู่หน้าเวทีไปดูสิก็มีแต่คนเก่าๆไม่มีคนรุ่นใหม่มาสนับสนุนคุณทักษิณค่ะ
นายทักษิณชินวัตร บทบาทในครั้งนี้ต้องยอมรับว่า สิ้นมนต์ขลัง บารมีน้อยลง ไม่สามารถที่จะไปรณรงค์หาเสียงและก็สร้างคะแนนนิยมให้กับผู้สมัคร นายกอบจ.สังกัด พรรคเพื่อไทยได้ประสบความสำเร็จในหลายพื้นที่ ทักษิณฟีเวอร์ก็ไม่ได้ มีบทบาทอิทธิพลเหมือนกับเมื่อก่อน สองหน้าเวทีปราศัยของนายทักษิณ เราจะเห็นมวลชนคนเสื้อแดงที่เป็นคนรุ่นเก่า เป็นส่วนใหญ่ ไม่มีคนหน้าใหม่หรือคนรุ่นใหม่ห้อมล้อม คุณทักษิณเลยครับ
สิบเจ็ดปีแห่งการ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคะแนนนิยมของกลุ่มเครือข่ายสีน้ำเงินก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นยึดบ้านใหญ่ได้เดินเกมใต้ดินจนเป็นผลสำเร็จนะนี่มุมมองของคุณเทพไทยส่วนการเมืองบ้านใหญ่เนี่ยยังมีบทบาทจริงๆนะคะในส่วนของการเมืองท้องถิ่นคือจะเป็นตัวแปรเกี่ยวกับผลคะแนนได้เลยแหละแชมป์เก่าได้เปรียบผู้สมัครหน้าใหม่เพราะมีบารมีมีผลงานมีเครือข่ายมีหัวคะแนนสะสมทุนกระสุนดินดำใช้ในการเลือกตั้งได้มากกว่าคู่แข่งเงินทุนเป็นปัจจัยชี้ขาดแต่ไม่สามารถต้านกระสุนได้การเลือกตั้งสสเชื่อนะคะว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะมีการทุ่มทุนซื้อเสียงกันอย่างมโหฬารเลยนะคะการรณรงค์สร้างวาทกรรมกินเหยื่อไม่กินเบ็ดไม่ประสบความสำเร็จเพราะประชาชนกินทั้งเหยื่อกินทั้งเบ็ดรับเงินไปแล้วเนี่ยบางคนบอกไม่เลือกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลือกค่ะก็เลยทำให้นักการเมืองเริ่มหวั่นใจแล้วว่าการซื้อเสียงแล้วคะแนนเข้าเป้าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เบี้ยวนะคะการซื้อเสียงที่มีกันอย่างแพร่หลายแต่กกต.จับไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียวมันก็เหมือนกับสมัยการเลือกตั้งสสที่ผ่านมาแหละนักซื้อเสียงมันก็เลยย่ามใจทำให้วัฒนธรรมการซื้อสิทธิ์ขายเสียงรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมคือท่านนี้ก็คือท่านอาจารย์เจษฎ์ โทณวณิช เมื่อวานนี้ออกมาวิเคราะห์ต่อเรื่องนี้ได้ทำให้เราเห็นภาพหลังจากที่เราเลือกนายกอบจ ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วการเลือกตั้งท้องถิ่นผ่านไปแล้ว ท่านอาจารย์เจษฎ์ ท่านเห็นอะไรจากการเลือกตั้งที่ผ่านมา ท่านบอกว่าสิ่งที่ท่านเห็นคือ การเลือกตั้งท้องถิ่นจริงๆ ที่จะได้ประชาชนมาบริหารท้องถิ่นจริงๆมันหมดไปละ มันกำลังจะสูญพันธุ์ไปจริงๆละ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ การเลือกตั้งท้องถิ่นที่เป็นตัวแทนจากส่วนกลาง คนพรรคใหญ่ คนส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นตัวแทนเพื่อไทย ตัวแทนภูมิใจไทยส่งคนลงมาแข่งและส่งคนลงมาบริหารท้องถิ่น ซึ่งมันผิดจากวัตถุประสงค์จริงๆที่การเลือกตั้งท้องถิ่นเขาต้องการให้ประชาชนในท้องถิ่นนั้นดูแลกันเอง บริหารกันเอง ภาพการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ผ่านมามันชัดยิ่งกว่าชัดว่า ประชาชนบริหารกันเองและเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นจริงๆเนี่ย มันกำลังจะสูญพันธุ์ไป คำถามต่อมาก็คือว่าและคนที่เขาลือกันว่าคุณทักษิณลงพื้นที่ไปมากมายขนาดนี้แล้วได้คะแนนมาเท่านี้ คุณทักษิณกำลังจะเสื่อมมนต์ขลังจริงๆหรือเปล่า ท่านก็วิเคราะห์ว่า คนเราถ้าเกิดมีมนต์ขลัง แล้วเสื่อมมนต์ขลังได้ แสดงว่ามันก็ต้องไปทำอะไรเสื่อมๆหรือผิดผี
อืม
เดี๋ยวฟังเสียงบางช่วงบางตอนจากท่านอาจารย์เจตโทนวนิชครับ
แม้ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้มีมนต์ขลังขนาดนั้น
อืม อืม
แต่เรามองแต่พรรคเพื่อไทยไม่ได้สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มองแต่แค่พรรคเพื่อไทยครับ
ครับ
มองทุกพรรคการเมืองเลยแล้วก็มองภาพกว้างของ การเลือกตั้ง ไอ้ตัวองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ว่ามันกลายเป็นเรื่องของส่วนกลางกันไปกันละ
อืม อืม
อันนี้มองทุกพรรคการเมืองมองบริบทโดยรวมแต่ถ้ามองแต่เฉพาะของพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องถือว่าพรรคเพื่อไทยแพ้ ผมว่ามันก็ถ้าคุณทักษิณมีมนต์ขลังนะครับ ไอ้มนต์ขลังที่เคยมีมากมายมันก็ค่อยๆเสื่อมถอยไป
อืม ครับ
นะครับมนต์ขลังของคนส่วนใหญ่ที่เสื่อมถอย สมมุติเราสายมูหน่อยเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปดูสิครับว่าบรรดาวิชาอาคมทั้งหลาย หรือถ้าจะเรียกว่ามนต์ขลังที่คนเคยมีมีอยู่มันเสื่อมเพราะอะไร มันเสื่อมเพราะว่าผิดครูผิดอาจารย์
อืม
นะผิดจารีตผิดผี คือทำสิ่งที่ไม่ดีพอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะค่อยเสื่อมถอยไปเรื่อยและท้ายที่สุดมันก็จะสิ้นมนต์ขลังครับ
อืม
อ่านี่จากท่านอาจารย์เจตโทนวนิกนะครับคุณผู้ชมเห็นด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าว่า การเมืองท้องถิ่นที่อยากจะได้ผู้นำท้องถิ่นที่เป็นประชาชนมาบริหารประชาชนจริงๆเนี่ย มาดูแลประชาชนจริงๆอ่ะมันหมดไปแล้ว ทุกวันนี้มันคือ เป็นตัวแทนของพรรคการเมืองตัวแทนของ ส่วนกลาง
อืม
ที่ส่งเข้ามาแข่งในท้องถิ่นแล้วก็มาบริหารเป็นตัวแทนของพรรคอ่ะ
ค่ะ